สวัสดีครับ พบกับ channel คนหัวเกรียนนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวของเล่นหุ่นยนต์ Transformer นะครับ จากค่าย ThreeZero DLX Scale นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Optimus นะครับ จากภาคล่าสุดเลย Transformers Rise of the Beasts นะครับผม ตัวงานจากค่าย ThreeZero ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ตัวกล่อง ตรงหน้าจะเขียนว่า DLX นะครับ นี่มีโลโก้ของ ThreeZero ครับ แล้วก็ Transformer นี่ ประมาณนี้เลยตัวกล่องด้านหน้านะครับ เป็นของ Optimus นะครับ ถ้ายิงปืน ส่วนด้านข้างครับ ด้านข้างก็จะมีโลโก้ของเจ้า Autobot นะครับ แล้วก็มันจะมีสติกเกอร์เรืองแสงนะครับของ ThreeZero นะครับ ติดมาด้านข้างนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็น Optimus นะครับ ประมาณนี้นะครับ กล่องด้านหลังนะครับ มี Hasbro ThreeZero นะครับแพ็กเกจกล่องสวยนะครับ กล่องมีน้ำหนักนะครับ หนักพอสมควรเลยครับ อันนี้อีกด้านหนึ่งก็เป็นรูปหน้าของ Optimus นะครับ แล้วก็มีโลโก้ของ Autobot ด้านหลังตัวกล่องก็เช่นเดียวกัน อ๋อ อันนี้ด้านหน้านะครับ ขออภัย อันนี้ด้านหน้าตัวกล่องนะครับ ประมาณนี้ กล่องสามารถเปิด Windows ออกมาดูได้นะครับ ว่าด้านในเป็นยังไงนะครับ เปิดออกมาเช็คได้ ก็จะมีตัวหุ่น มีมือ มีปืนที่เขาให้มา นี่นะครับ เช็คคร่าวๆได้อยู่นะครับ เปิด Windows เช็คดู กล่องแพ็กเกจสวยงามมากครับ ผมชอบมากเลย ของ ThreeZero เขาทำมาดีมากนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องดูด้านในกันนะครับ ว่าเป็นยังไง ครับผมเปิดกล่องออกมาก็จะมีประมาณนี้นะครับ เป็นตัวเจ้า Optimus นอนมาอยู่ในถาดพลาสติกสีขาว 2 ชั้นนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นส่วนของคู่มือแล้วก็ใบ warranty sheet นะครับผม คู่มือเป็นขาวดำนะครับ ไม่ใช่เป็นสีนะ อันนี้คู่มือจุดขยับต่างๆ บอกวิธีการเล่น การใส่ถ่าน การถอดเปลี่ยนถ่านนะครับ ชั้นด้านล่างก็จะเป็นฐาน แล้วก็มีตัวช่วยยืนนะครับ Action Base แล้วก็มีขวานทำไมคู่หนึ่ง ดาบอีกคู่หนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นมือเปลี่ยนนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 มี 8 ข้างนะครับ 4 คู่ แล้วก็มือที่ติดออกมาที่ตัวหุ่นอีก 1 คู่นะครับ แล้วก็มีอาวุธปืน 2 ชิ้นนะครับ แล้วก็มีหน้า อันนี้หน้าเปลี่ยนของตัวหุ่นนะครับ หน้านี่ สวยงามนะครับ ชิ้นส่วนมือนี่พลาสติก PVC นะครับ ผมดูแล้วน่าจะเป็นพลาสติก PVC อ่อนๆนะครับ นิ้วมือ เดี๋ยวลองมาเปิดตัวหุ่นดูนะครับอ้อลืมบอกไป อันนี้เป็นมือ limited ของเจ้าตัว Bumblebee นะครับ ที่เขาแถมมาในกล่อง มือที่เป็นมือของ Bumblebee ที่ถืออาวุธนะครับ จะแถมมาในกล่องของ Optimus ตัวนี้นะครับ มือ แล้วแกะตัวหุ่นออกมานะครับ เจ้าตัว Optimus ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับหูรายละเอียด detail นี้ต้องบอกว่าดีมากเลยนะครับ ข้อต่อจุดขยับทุกส่วนนี้แน่นทุกจุด รายละเอียดงานเขาดีมากเลยครับผม Threezero นี่ ชื่อนี้การันตีได้เลยครับ งานเขาเนี้ยบจริงๆ การลงสีการลง weathering อะไรต่างๆ คราบน้ำมัน ดูดิครับเนี่ย ดูคราบ ผมไม่รู้ในห้อง ขออภัยครับ ผมไม่รู้นะว่าในกล้องจะเห็นชัดหรือเปล่านะครับ แต่ว่ามันสวยจริงๆครับผมดูตัวหุ่น เปิดไฟได้นะครับที่หัว เปิดไฟตรงนี้ได้เลย ไฟนี่นะครับ ประมาณนี้ กดตรงนี้ได้เลยนะครับ สวย ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงครับ สวย สวยจริงๆครับ Threezero เรามาดูข้อต่อจุดขยับนะครับ หัวก้มเงยได้นะครับ เอียงซ้ายเอียงขวาหันได้ทุกจุดนะครับ แขนก็เช่นกัน อ้าได้นี่ อ้าได้ยกได้ แน่นนะครับ ข้อต่อแน่นมาก หมุนได้ 360 เลยนี่ หมุนได้ประมาณนี้เลย ยกแขน เดี๋ยวสังเกตดูช่วงนี้นะครับ การพับข้อแขน เนียน สวยจริงๆ นี่ครับ detail รายละเอียดของเขาทำมาออกมาได้ดี ชิ้นส่วนไหล่ก็จะมานี่งุ้มได้ออกมาได้นะครับ ประมาณนี้เลยสองข้าง งอ ขาก็ตรงนี้ก็เปิดได้นะครับ ไว้ช่วงของการยกเท้าหรืออะไรนะครับ กระโปรงด้านข้างเปิดได้นี่ด้านหลังก็เช่นเดียวกันเปิดได้นะครับ ไว้จัดท่าจัดทางอะไรต่างๆ ตัวหุ่นที่มาในกล่องนี้ไอ้ตามจุดข้อพับอะไรต่างๆ ทางโรงงานเขาจะลองชิ้นส่วนของโฟม เพื่อที่ว่าจะกันการเสียดสีของตัวหุ่นมาให้เลยนะครับ กันสีถลอกอะไรเงี้ย เพราะว่างานสีเขาทำมาได้อย่างสวยงามดีมากเลย แน่นๆเลยครับ ตัวค่อนข้างมีน้ำหนักพอสมควรชิ้นส่วนโลหะ ผสมน่าจะหลายส่วนมากๆเลยนะครับ ลองดูรายละเอียดตัวหุ่นครับ คราบเขม่าของท่ออะไรอย่างนี้ คราบน้ำมัน ตรงกลางก็มีโลโก้ของ Autobot มานะครับ Optimus หมุนให้ดูอีกที ดูรายละเอียดของเขาทำมาได้อย่างดี อันนี้เป็นชิ้นส่วนยางนะครับ เป็นยางจริง ๆ เลย ไม่ใช่พลาสติก เป็นยางแล้วก็จะมีการลง weathering มาเหมือน ผ่านการใช้งานมาผ่านการ ขับมาบนถนนอะไรอย่างนี้นะครับ ดูโช้คอะไรต่างๆ เขาใส่ใจรายละเอียดมากเลย แล้วก็จุดขายของ ThreeZero ครับ นี่สันหลัง ชอบมากเลยสันหลังนี่โห ดูนะครับ มันก้มได้เลยนะ ก้ม ก้มได้อย่างสวยเลยนะครับ นี่ ก้มได้เยอะเลยนะครับ ประมาณนี้เลย ก้ม สันหลังเขาทำมาได้โอ้โหดีมากเลยนะครับ กระดูกสันหลัง งอได้ ก้มได้ งอได้ ประมาณนี้นะครับ เรามาดู part ของปืนกันดีกว่า ปืนนี่ที่เขาให้มาก็จะมีทั้งสองด้านเลยนะครับ ก็จะมี ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับ สามารถใส่ได้ทั้งสองฝั่งเลย วิธีการใส่ก็จะต้องดึงมือที่ติดมากับตัวหุ่นออกมานะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปได้เลย ปืนนี่เปิดไฟได้นะ เดี๋ยวผมดูก่อนนี่ไฟ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ลูกปืนเปิดไฟได้หมุนได้นี่ ส่วนของปืนก็ทำมาดีนะครับ เป็นชิ้นส่วน ที่เหมือน เป็นชิ้นโลหะ เป็น เครื่องยนต์ กลไกอะไรต่างๆ เขาทำมาได้เนียบเลยนะครับ ปืน มีไฟสองจังหวะ อันนี้ก็ค่อยๆ หมุนนะครับ ค่อยๆดับไป แล้วอันนี้ปิด กดได้เลย แบตเตอรี่ผมขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งแบตเตอรี่เขาจะเป็น ใช้แบตเตอรี่ขนาดสักครู่นะครับ AG13 2 ก้อนนะครับ ชิ้นส่วนอาวุธปืนนี่ใช้ AG13 2 ก้อน ขออภัยครับ AG13 2 ก้อนทั้ง หัวแล้วก็อาวุธปืนนะครับ ฐานขนาดเดียวกัน AG13 2 ก้อน AG13 นี่ถ้าเทียบขนาดก็จะเป็นLR44 นะครับ ถ้า เทียบขนาด LR44 ได้นะครับ ตัวหุ่นโดยรวมก็จะมีประมาณนี้นะครับ งาน ThreeZero นี่เขาทำมาเนียบมากเลยครับ ผมไม่รู้จะติอะไรเลย ดูดิครับ ด้านในเนี่ย เห็นเป็นกลไกอะไร สุดยอดนะครับ เขาใส่ใจรายละเอียดมากเลย ข้อต่อจุดขยับแน่นทุกจุด ไม่มีจุดไหนหลวมเลยนะครับ อ้อไอฐาน Action Base ครับ ก็จะมีเสียบที่ตรงนี้นะครับแป๊บนึง แกะยังไงเอ่ย นี่ สามารถเอาฐาน Action Base เสียบเข้าไป ตรงนี้ได้เลยนะครับ เป็นช่องสำหรับเสียบ แต่ว่าผมดูแล้วมันจะเปลืองเนื้อที่ไปหน่อย ผมอาจจะยืนนี่เลยมันก็ยืนได้มั่นคงนะครับ ยืนไม่ต้องใช้ฐาน เพราะว่าผมก็ไม่ได้จัดท่าอะไรหวือหวาอะไรมากมายอยู่แล้วครับ ตรงนี้เขาก็ซ่อนมาดีนะ ดู เนียนกับตัวหุ่นเลยอ่ะ ทำมาดีมากเลยครับ ดูไม่เหมือนเป็นช่องสำหรับเสียบเลยอะ ตัวหุ่นโหสวยงามมากครับผม ผมไม่รู้จะติอะไร เนียนจริงๆงานเนี้ยบ คุ้มครับสมกับราคาจริงๆครับค่ายนี้ทำออกมา ก็จะประมาณนี้นะครับผม Optimus จากค่าย ThreeZero DLX Scale นะครับ โอเค ขออนุญาตรีวิวไว้ประมาณเท่านี้นะครับคร่าวๆนะครับท่านใดสนใจก็ ไปลองหาดูได้นะครับน่าจะมี ตามร้านอยู่นะน่าจะมีขายอยู่ครับช่วงนี้หาง่ายอยู่ ประกอบการตัดสินใจสำหรับทุกท่านนะครับคลิปนี้ ก็ถ้าข้อมูลอะไรผิดถูกยังไงก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมก็ยังเป็นมือใหม่อยู่ก็ รบกวนติชม ได้เต็มที่นะครับคอมเมนต์อะไรคุยกันได้นะครับผม คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ